เอาไปเริ่มห้าสี่สามสองไปค่ะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะผ่านรับปริญญามาแล้ว โอ้ยเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ถ้าถามว่าเป็นยังไงล่ะครับ วันนั้นก็คือสภาพแบบเหลือแต่ร่างครับ
งานเขาเริ่มมาแล้ว
มันยังไงคะมันเหนื่อย
เหลือแต่ร่างครับวันนั้นก็เราต้องตื่นเช้าตอนตีสามเพื่อมาแต่งหน้าก่อนครับวันนั้น แล้วเราก็ถึงที่ไบเทคประมาณห้าตีห้าครึ่ง แล้วก็ยาวมายันถึงสองถึงสามทุ่มยันจบงานเลยครับผม
อืม
วันนั้นก็คือแบบจะเห็นว่าตาผมจะลอยๆนิดนึง
แต่ว่าแบบก็มีเซอร์ไพรส์จากเยอะมาก
ใช่ครับก็
ทั้งนครพี่มิวอะไร
อ่าใช่ครับอย่างน้าค่อมนี่ก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับเพราะเราก็ไม่คิดว่าน้าค่อมจะมาแสดงความยินดีในวันรับปริญญาของเราด้วยและคือไม่ได้มาแค่น้าค่อมก็จะมีพี่บอลกับพี่เหน่งมาด้วยวันนั้นก็สนุกมากครับ
เป็นไงคะโดนนักคอมด่าไปแล้ว
ทำไมถึงชอบนครอ่ะ
โอ้ก็ดีใจครับแต่แอบแบบเสียดายนิดนึงเพราะว่าปกติน้าค่อมเขาจะเป็นคนที่ด่าแบบสะใจมากแต่วันนั้นเหมือนกับด้วยความที่แบบอยู่ที่สาธารณะด้วย
อ๋อ
ทางทางน้าค่อมทางน้าค่อมก็เลยแบบอาจจะลดเสียงลงมาหน่อย
อันนั้นยังไม่ใส่ใจเหรอ
อ๋อ
มันเลยแบบ
อยากได้
อยากได้อีกนิด
อยากได้สะใจ
อยากได้สะใจกว่า
อีกนิดนึงอีก
กว่านี้อยากได้
นี้
นิดนึง
hardcore กว่านี้เหรอ
คืออยากให้เขาด่าหนักกว่านี้อีกเหรอ
ใช่เพราะว่าปกติที่เราติดตามก็คือแบบน้าค่อมเขาจะด่าสะใจแบบโหชอบมากครับ
สบายใจเลยใช่ไหมโดน
สบายใจครับวันนั้น
อ่า แล้วเซอร์ไพรส์จากพี่มิวแห่เป็นแบบโอ้
อ่า ใช่ครับ
ขบวนมาเลยค่ะ
เป็นเหมือนกับหาเสียงมาเลยก็คือ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่พี่มิวเล่นใหญ่มาก
ใช่ เล่นใหญ่มากครับเดินถือตุ๊กตามาด้วยก็
ตกใจไหมที่เขามาแบบมาเป็นขบวนขนาดนั้น
เป็น อะไรครับ โหไม่คิดว่าเขาจะเล่นใหญ่ขนาดนั้นด้วยตอนแรกคิดว่าจะจะมาแบบเงียบๆแบบมาเซอร์ไพรส์ที่หลังเวทีอะไรอย่างนี้แต่นี่คือแบบมีปงมีป้ายมีตุ๊กตามีของขวัญอะไรมามาให้พร้อม
แต่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มีหลุดโป๊ะก่อน
เขาไม่มีเลยครับ
คือเราไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะซื้อตุ๊กตามาให้
ใช่ครับคือตอนแรกผมซื้อให้ตอนนั้นในงานแสดงความยินดีอะไรสักอย่างนั่นแหละครับแล้วคือมันก็ผ่านมาประมาณห้าห้าเดือนได้ก็ค่อนข้างนานแล้วก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะไปหาซื้อมาแล้ว
คือมันเหมือนกันเป็นคู่กัน
ใช่ครับมันเป็นกระต่ายคู่กันครับ
อ๋อ คือตัวหนึ่งอยู่ที่
พี่มิวครับ
อ่า
อีกตัวหนึ่งก็อยู่กับผมตอนนี้
อืมอ่ามาถามถึงของขวัญที่แฟนคลับให้ มีคนแบบประเมินมูลค่าว่าเออ เป็นล้านนะคะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าถ้าเป็นร้านน่าจะเป็นเพราะช่อดอกไม้ครับเพราะว่าช่อดอกไม้ส่วนใหญ่ไม่ใช่ช่อดอกไม้สดครับก็จะเป็นช่อดอกไม้ที่แบบมี
เงินซ่อนไว้
สีแดงบ้างสีฟ้าบ้างสีสีเทาสีเทาก็มีครับแต่ว่าส่วนใหญ่สีเทาจะเป็นแบบของคอ
เทาสีเทา สีเทา เออ
แบบนั้นครับ
ชอบสีอะไรที่สุด
สีเทา
ถ้าตอบจริงๆก็สีเทาแหละ
พอพอรวมๆแล้วได้นับไหมว่ามันอะไรเท่าไหร่
ถ้าดูคร่าวๆน่าจะ
แตะล้าน
ถึงถึงครับ
ถึงล้าน
เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านก็คือยังแกะไม่หมดครับ
มีคนช่วยแกะยัง
มีมีคุณแม่คุณมีแล้วก็มีป้าครับช่วยกันแกะ
รับจ้างไหมคะรับจ้างหาห้องแล้วว่างนะ
ช่วยกันแกะแล้ว
เออ เออแล้วรู้สึกยังไงที่แบบโอ้โหเขาทุ่มเทให้เราขนาด
โอ้ดีใจมากครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราเมื่อปีที่แล้วอ่ะเรายังไม่ได้คิดเลยว่า วันรับปริญญาเราจะต้องมีแบบอะไรขนาดนี้แต่ว่าพอมาปีนี้พี่แฟนคลับก็แบบจัดใหญ่ให้เราเลยเราก็ดีใจครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดด้วย
เออ อยากขอบคุณอะไร
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับทั้งชาวไทยแล้วก็ inter fan ทุกๆคนนะครับที่คอยสนับสนุนแล้วคอยทุ่มเทคอยจัดเซอร์ไพรส์อะไรให้ต่างๆนานายังไงก็ดีใจมากๆครับที่ มีพี่ๆเป็นแฟนคลับนะครับ
อืมอย่างวันนั้นก็คือแบบเราก็ จัดการเรื่องฮอ
ใช่ครับทางทีมงานของทางผมเป็นคนจัดการเรื่องฮอครับผม
อืมสี่พันคนเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นทั้งหมดสี่รอบครับรอบละประมาณเก้าร้อยถึง หนึ่งพัน คนครับ
ถือว่าแฟนๆก็เต็มอิ่ม
ใช่ครับน่าจะเต็มอิ่มนะครับ
<laughs> ได้มีเช็ค feedback ไหม
เพราะว่าวันนั้นเรามีเซอร์ไพรส์ด้วยเรามีเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆแฟนคลับขึ้นมาถ่ายรูปกันแบบถ่ายรูปหมู่ครับ
อืม อืม หลัง
เซอร์ไพรส์แค่รอบแรกนั่นแหละครับ หลังหลังๆก็แบบปากต่อปากไปแล้วก็อาจจะ นิดนึงครับ
เออวันสำคัญอะเนาะ
ใช่ใช่
หลังจากนี้เรียนจบแล้วอยากทำอะไร เออ
ก็อาจจะอยู่ในวงการนี่แหละครับทำงานในวงการไปเรื่อยๆก่อน ก็อยากจะเต็มที่กับวงการให้มากที่สุดครับเพราะมันก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่แบบเรายังไม่ได้ทดลองหรือว่าเป็นบทที่ท้าทายที่เราอยากจะลองเล่นด้วยครับ
ขอถามเรื่องนึงคอนเสิร์ตบัตรเราโซเอาแล้ว
อ๋อใช่ครับก็ เปิดขายตอน สิบเอ็ดโมงครับผมก็ประมาณเกือบสองนาทีครับก็บัตรโซเอาแล้วครับ
เป็นคอนเสิร์ตที่ครั้งแรกของเราไหมคะ
ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตละกันครับเพราะว่าในครั้งนี้เราจะมี ไม่อยากพูดเดี๋ยว spoil ครับ
พูดมาขนาดนี้แล้ว
อ่ะก็เอาเป็นว่าเป็นเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกละกันเพราะปกติเราก็จะจัดเป็นแค่ fan meet แต่ครั้งนี้มันจะไปออกแนวทางคอนเสิร์ตส่วนซะส่วนใหญ่
เห็นมีการวาดเป็นตัวการ์ตูนอะไรด้วย
ใช่ครับตามตามธีมเลยครับเป็นอีโมจิครับผม
อันนี้ใครเป็นคนคิด
ผมเป็นคนวาดเองครับตอนนั้นต้องให้แบบพี่ทีมงานแบบหา เขาเรียกว่าเป็นครูเป็นครูได้ไหมครับเป็นครูที่แบบวาด iPad เก่งๆครับผมเราก็ ต้องให้เขาสอนด้วยครับ
เห็นว่าจัดใกล้กับวันเกิดเราด้วยไหม
อะไรนะครับ
ใกล้อ่าจัดคอนเสิร์ตใกล้กับวันเกิดของเรา
อ๋อใช่ครับจัดคอนเสิร์ตในวันที่หกธันวาคมครับผมเกิดวันที่สี่ครับ
อืมก็เรียกว่า
โชว์เพียบไหมคะความพิเศษแน่น
ก็น่าจะเพียบนะครับเพราะว่าเราก็จะมี guest ที่แบบ อ่ะนั่นแหละครับ
คาดไม่ถึงคาดไม่ถึง มีแบบคาดถึงไหมคะ
อ่ะ เอาเป็นว่าทุกคนน่าจะรู้จักทุกคนครับ guest ที่เชิญมา
เซอร์ไพรส์ไหมแบบว่าแฟนๆเห็นโอ้
เซอร์ไพรส์ไหมต้องถามแฟนๆครับอันนี้
เดี๋ยวลุก เดี๋ยวลุก
เต็มพร้อมไม่ถึงไหนเหรอคะเรื่องคอนเสิร์ตนี้
ก็มีคุยเรื่องเพลงเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มฝึกซ้อมนะครับผม
เต้นยับเลย
เต้นยับไหมไม่รู้ต้องดูครับผม
มีคนพิเศษไหมคะ มีคนพิเศษไปในคอนเสิร์ตไหมคะ
พ่อกับแม่ใช่ไหมพ่อกับแม่ไปครับ
มีพิเศษกว่าพ่อกับแม่ไหมล่ะคะ คนสนิทสนิทอะไรอย่างเงี้ย
คนสนิทสนิทก็อย่าง อืมใครอะครับต้องดูว่าใคร
เอออ่ะไปลุ้นไปลุ้น
ไปลุ้นแล้วกันครับ
โอเคโอเคเนาะ
โอเคค่ะมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต ศิลปินได้ปะมันโดนเตะ
ขอบคุณมากครับ